สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ flywithcream ค่ะ และวันนี้อยู่กับครีม รอมฎอนคารีม ใช่ค่ะ เดือนนี้นะคะ เป็นเดือนถือศีลอด หรือเป็นเดือนรอมฎอนของที่ดูไบไม่ใช่สิ ใช่ของมุสลิมทั่วโลกนะคะ ซึ่งปีนี้จะตรงกับวันที่ 23 April นะ จะเป็นแบบเนี้ย1เดือน ซึ่งเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ร้อนที่สุดในดูไบค่ะ ปกติแล้วนะคะ ทุกๆปีชาวมุสลิมนะคะ เขาก็จะเดินทางเพื่อไปแสวงบุญที่นครเมกกะประเทศซาอุดิอาระเบีย แต่ว่าปีนี้นะคะ เพราะว่าพิษโควิด-19 เลยทำให้พี่น้องชาวมุสลิมไม่ได้เดินทางไปแสวงบุญนะคะ แต่ว่าเขาก็สามารถทำได้ที่บ้าน เพราะว่าขนาดมัสยิดนะเนี่ยตรงข้ามห้องครีมอ่ะเขาก็ไม่ได้มีการจัดพิธีหรือประกอบพิธีนะคะ เพื่อทำให้เลี่ยงพิษโควิด-19 ให้ได้มากที่สุดค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เมื่อวานสิครีมก็ไปที่กงสุลนะสถานทูตไทยไปบริจาคนะคะ ช่วงถือศีลอดก็ถือว่าได้ถือศีลไปด้วยเลยละกัน โดยการที่เอาอาหารแห้งนะคะ ไปให้กงสุลที่กงสุลเพื่อที่จะไปบริจาคต่อ จะบอกว่าที่เนี่ยถ้าเราจะนำอาหารไปบริจาคพร่ำเพรื่อเหมือนไปบริจาคที่ชุมชนอะไม่ได้นะ เพราะเขาจะถามว่าเอา you ไม่มี license หรอ you มาจากหน่วยงานไหน เขาจะถามแบบนี้เลยค่ะ ไม่อย่างนั้นนะคะ เขาจะมองว่าเราเป็นนักต้มตุ๋นและเราจะโดนจับ ไปทำบุญนะ แต่โดนจับใช่ <laughs> เราก็จะต้องทำบุญนะคะ ผ่านหน่วยงานต่างๆที่เข้าร่วม แต่คิมบินมา 4 ปีแล้วค่ะ คิมก็จะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะว่า flight ที่คิมทำตอนช่วงแสวงบุญนะคะ หรือว่าช่วงรอมฎอนคารีม เขามีการบริการแจกอาหารเครื่องดื่ม หรือว่า special meal ยังไงบ้าง ไป สำหรับ flight ที่บินค่ะ คือเวลาที่พี่น้องชาวมุสลิมนะคะ เขาจะแต่งตัวก็คือจะเป็นใส่ผ้าสีขาวชำระล้างร่างกายให้บริสุทธิ์เพื่อที่จะเดินทางไปเมกะ ดังนั้นนะคะ ช่วงนั้นอะคิมบินปีแรก คิมจำได้ คิมก็แบบ Amazing กับการแต่งตัว เพราะคิมไม่เคยเจอมาก่อนไงคะ แล้วคราวนี้รองหัวหน้าหัวหน้าก็จะบีบว่า เออ you ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องแปลกใจ แล้วถ้าเขาถามว่า เออ เรามีผ้าห่มให้เขาไหม เพื่อที่จะทำการเป็นเหมือนคล้ายๆปูเสื่อรองเวลาที่เขาจะละหมาดนะคะ ก็บอกว่ามี แล้วเราก็ต้องหยิบผ้า blanket ผืนใหม่ไปให้เขานะคะ โดยเขาจะละหมาดบริเวณประตู cabin door นะ ที่ติดกับ galley หรือว่าห้องครัวด้านหลังเครื่องบินค่ะ แล้วเขาเวลาเขาละหมาดนะคะ เขาก็จะถามเราว่าเมกะอยู่ทิศไหนบนเครื่องบินนะคะ เราจะมีคล้ายๆเข็มทิศที่อยู่บนจอสกรีนเล็กๆนะ เราถ้าเหมือนบางทีอะจอมันพังหรือ หน้าจอมันไม่แสดงผลอะเราก็สามารถโทรหานักบินกัปตันได้เลยว่า you เมกะอยู่ทิศไหนอะไรมาเนี่ย เขาก็จะบอกเราค่ะ เพราะว่าเวลาที่เขาละหมาดอะเขาก็ต้องการที่จะให้ตามศาสนาพิธีเขาแบบเคร่งครัดนะ ซึ่งปีนี้ก็ตรงกับวันวิสาขบูชาของบ้านเรา OMG ไหม ความเชื่อของศาสนาแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ แล้วพอสักแป๊บหนึ่ง เราก็จะไม่มีการแจกเมนูบน flight นี้ค่ะ เพราะเราจะมีเป็น special meal เราเรียกว่า Iftar Box Iftar Box นะคะ จะประกอบไปด้วยอาหารมุสลิมพูดผิดขอโทษค่ะ อาหาร Middle East นะคะ จะเป็นโคเมเซโคฮัมมุสอะไรเงี้ย ซึ่งจะเป็นอาหารอาหรับ แล้วก็มีของหวานด้วย ของหวานของเขาจะไม่ได้อดอาหาร อดน้ำทั้งวัน แล้วก็ห้ามกลืนน้ำลาย อันนี้คือถ้าแบบเคร่งมากๆนะ เขาจะได้กินแค่2มื้อ นั่นก็คือซูฮู มื้อเช้าก่อนพระอาทิตย์ขึ้น และก็อิฟตาร์หลังพระอาทิตย์ตกค่ะ แล้วก็ละหมาด5รอบต่อวัน แล้วก็มีอะไรอีกนะ ก็จะบอกว่าในกล่องนั้นอ่ะเขาก็จะมีสติกเกอร์บอกด้วยนะว่าปลุกฉันด้วยนะ มีสติกเกอร์บอกว่าให้ call me up อะไรเงี้ย wake me up แบบให้ปลุก แต่สติกเกอร์อีกอันนึงก็คือแบบ DND do not disturb เขาก็จะบอกว่ามีติดไว้ตรงเก้าอี้นะคะ พนัก คืออันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเรานะ ว่าถ้าเราเห็นสติกเกอร์ปุ๊บ เราก็จะต้องแบบไปปลุกเขาให้มันรับประทานอาหาร แต่ถ้าเขาติด DND ก็คือไม่ต้องมายุ่งกับเขาเลย ประมาณนั้นค่ะ แต่ถ้าถึงช่วง Iftar time หรือว่าถึงเวลาที่เขาจะต้องกินข้าวแล้วอ่ะ หัวหน้าลูกเรือหรือว่ารองหัวหน้าก็จะเป็นคนทำ PA ประกาศนะคะ บอกเขาว่า Ramadan Kareem และชื่อครีมก็ชื่อครีม แต่ชื่ออาหรับิกก็คารีม แล้วเพื่อนก็จะชอบแกล้งว่าครีม รามฎานคารีม อย่างเงี้ยใส่หน้าครีมบ่อยมาก ครีมชอบโดนเพื่อนแกล้งอะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร แล้วคราวนี้นะคะ flight นั้นก็จะเป็นแบบนั้นแหละผู้โดยสารก็จะได้กินอาหารหลังที่เราประกาศ PA นะ แล้วเราก็รู้สึกอิ่มบุญไปกับเขาด้วยที่เราช่วยเขา ให้ไปแสวงบุญ อย่างน้อยเราก็ช่วยผู้ที่เขาทำบุญนะคะ flight นั้นก็จะแบบเอิบอิ่มอิ่มบุญอิ่มใจ มาค่ะ เข้าประเด็นต่อกันที่เรื่องของสถานทูตไทยนะ จะบอกว่าคนไหนที่ทำงานไกลบ้านหรือเป็นนักเรียนนอกหรือไปทำงานต่างแดน จะบอกว่ากงสุลในแต่ละประเทศนะคะ ที่เป็นของไทยอ่ะเขายินดีที่จะช่วยทุกคนนะ คนไทยที่อยู่ไกลบ้านให้กลับบ้านได้ หรือว่าอย่างเช่นวีซ่าหมดอายุ ผู้ผิดพาสปอร์ตหมดอายุพาสปอร์ตหายแต่งงานคุณก็ต้องไปที่สถานทูตค่ะ แล้ว flight ล่าสุดอะที่เขากลับบ้านกันช่วงโควิด-19 ครีมก็เพิ่งรู้ว่ามันเป็น flight พิเศษ เขาใช้ชื่อว่า flight ส่งflight เหมือน flight แบบช่วยส่งกลับบ้านอะเป็น flight แบบผู้อพยพอะไรประมาณนี้ค่ะ คือเนื่องจากว่าพิษโควิด-19 ใช่ไหมคะ Emirates อะเขาก็ไม่ได้มีเที่ยวบินที่เรียกว่าเป็น commercial flight ก็คือเป็นเที่ยวบินปกติไม่มี นอกจากเป็นเที่ยวบินที่เช่าเหมาลำ นั่นก็จะต้อง manage โดยกงสุลหรือว่ารัฐบาลของประเทศนั้นๆนะคะ ในการที่จะติดต่อกับสายการบิน ราคาตั๋วก็จ่ายนะ ค่าตั๋วเขาเก็บที่ 20,000 บาทค่ะ อันนี้เป็นราคาที่กงสุลเขาไปดีลมาได้ คิดว่ามันก็เป็นราคาที่สมเหตุสมผล เพราะอันเนี้ยได้ข่าวมาที่เหมือนมีลูกเพจมาคอมเมนต์บอกคิดว่ามันมีเอเจนซี่อะที่คิดเขา 40,000 บาท ซึ่งคิดแบบเฮ้ยในยามวิกฤตขนาดนี้แบบอยู่ยังกล้าฟันกำไรขนาดนั้นได้ยังไง <laughs> คือแบบจิตใจอะว่าควรจะช่วยเขาไหมนะคะ ก็ประมาณเนี้ย จริงๆแล้วที่ดูไบมีคนไทยนะคะ นอกจากเป็นแอร์แล้วก็จะมีพนักงานโรงแรม แล้วก็มี engineer ก็มีนะที่คิมรู้จัก แล้วก็มีอะไรนะ ก็มีแบบมีคนบางคนก็เป็นแบบ therapist ทำสปาบ้าง แล้วบางคนก็มาขายของที่ดูไบ มีนักธุรกิจคนไทยด้วยก็มีนะคะ แล้วก็มีพวกร้านอาหารไทยอะไรเงี้ย อันนี้จะเป็นคนไทยอยู่ บ้าง ก็มีทั้งหมดนะที่อยู่ใน Emirates นะ ไม่ใช่แค่ที่ดูไบนะคะ ก็ 6,000 คนค่ะ แต่ตอนนี้ก็มีบางส่วนที่ยังกลับบ้านไม่ได้ เราก็ช่วยเหลือกันไป ถ้าแบบขาดตกบกพร่องอะไรเงี้ย เราก็ช่วยๆกันนะ คนไทยไม่ทิ้งกันนะคะ คือช่วงนี้คิมก็จะช่วยแบบ เหมือนถ้าคนไทยคนไหนแบบอยากให้คิมช่วยโปรโมทเรื่องการท่องเที่ยวแบบอย่างล่าสุดใช่ไหมคะ อย่างการท่องเที่ยวไทยในดูไบ คิมก็ช่วยโพสช่วย repost อะไรเงี้ย อย่างแบบเรื่องของแบบงานกงสุลกิจกรรมของกงสุลอะไรเงี้ย คิดว่าคนไทยที่เนี่ยก็มีน้ำใจนะ คือเราส่วนใหญ่จะช่วยเหลือกันอ่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ คิมก็ไปแล้ว รอมฎอนคารีมนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ